อืม
หือ
ใบจ้ะ ถือคนละใบ
อันนี้
ถ่ายรูป
ไอ้ยืมไอ้ยืมดินสอใช่ไหม เอาปากกา
อันนี้รุ่นนี้ไม่ต้องเขาออฟฟิศกินปากบอเลยนะถ้ามันยังสีแดงงานปากบอแห้งมันดีนะ
อืม
ขายรถอยู่ข้างรถนี่แหละ
อืมจ้ะ
ซื้อขายกันง่ายๆซื้อ
จ้ะ อืม
ง่ายเนาะงาน
ง่ายขายคล่อง ผู้ซื้อก็ให้เอาไปร่ำๆรวยๆเนาะ
จ้าสาธุ
ค่ะ <chuckles>
จะไปซื้อกับแม่ค้าพอดีแม่ค้าขายของดีจังเลย
เออ ซื้อง่ายขายคล่อง
อืม
สรุปก็ซื้อนะคะ มัดจำเรียบร้อยวันนี้
เพิ่นก็เข้าใจหาเห็ดเนาะรีวิว เจ้านี่
อ้าวตอนนี้ก็ขายบ่ได้เลย
เป็นหลักฐานเลย
เออ
แม่นบ่
<chuckles>
แม่นอยู่แม่เจ้า
คันว่ามีซื้อมันก็ขายบ่ได้เลย
อันนี้ก็
กินเหล้านั่งรอซื่อๆบ่ได้เงินเนาะ
ขอบ
แม่น
ไปถ่ายรูปข้างรถบ่ค่ะ
มีมาทางเลยมันแห้ง
เนาะ โชว์ใบนำแหน่จักหน่อย อ่า <chuckles> หนึ่ง สอง สาม ค่ะ ได้แล้วค่ะ
ป่ารับเงินนะ
เอาเฮียทายอาทายอ่ะ
อ๋อใช่ตอนจังหวัดน้องเงิน อ๋อใช่ของต้องเคย
ได้แล้วค่ะ
จ้ะ
ทั้งหยังทั้งภาพนิ่ง
นับเงินเลยค่ะ ถ่ายแล้ว หนูถ่ายแล้ว
ป่านับเอา บ่พอแล้วไปเกินเอามาขึ้น
สองหมื่น
มันบ่น่าซื้อเลย
อืมสองหมื่น โอ้บอกไม่จังไหน
เกิน มีเกินบ่ค่ะ
คันเกินก็สิเงียบอยู่
<laughs> เกินก็สิเงียบอยู่
แต่เกินมือเราสิสั่นหน่อยมัน
ทาก็ เออ
เออ
มีพิรุธตัว
คันทากะสิ อันนี้อยู่ โวยวายแน่นิดนึง
บ่จอดไว้นี่
เอานี่ละจ้ะบ่เป็นหยังเดี๋ยว
อ่อนคนดิน
แฟนมาก็สิให้เกียร์ให้เขาจักหน่อยนะของผู้ใหญ่บ้าน
จะไปเกียร์เกียร์มันแฉะนะ
บ่แม่นให้เพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่าให้เอาอันนี้ให้
มันแฉะ
โอเคปิดการขายเรียบร้อยแล้วค่ะ
มัน มันแชร์ของเพิ่น เป็นบ่หยังดอกลดไปแล้วก็แล้วตัว เศร้าเลยไหม
ดูข้างเตาบ่
คือเศร้าที่เขาจะอ๋อ
นี่ครับมอบเงินครับ
เขาไปถ่ายรูปคู่ครับที่จับเงินอ่ะ
ท่าน ป้า ป้าก็มอบเงินให้เพิ่นนำก็ได้ มันสิได้เป็นหลักฐานนะ จะได้สบายใจเบิด
เดี๋ยว
แม่พักเลยรถขนเงินมานะเงินหลายแฮง
เดี๋ยวไป
แล้วแล้วจ้าแล้วแล้ว
ใส่ถุงไว้
ใส่ถุง
ครบแล้วแม่นบ่
ครบแล้วจ้ะ
ไปฮอดบ้านบ่ครบบ่แม่น
บ่
เออเอา
นี่
ครบหนูก็ตรง
เอกสาร อันของอันบางหน้ามาไว้เอา
เออก็
นั่น
เอารูปถือเล่มนำเอารูปทรงเล่มนำไป
กุญแจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาหลักฐานมา
ไปไปไปเลย
หาเด้อพ่อใหญ่บ่เอิ้นเอาสิบ่ได้ให้เด้นี่
นั่นเลย
บางหน้า นี่เด้อน่ะ
เอาก็
แม่นบ่เนาะแม่นหกล้อไอ้เทรลเลอร์คนนี้
เอา
นี่ประกันเอาวางเลย
มันไม่ไปนะ
ไป
มีมีให้เบิด เพื่อความสบายใจ
อันนี้ก็คือประกันพรบ
อ้าว
อันนี้ของวิริยะเด้อชื่อดูชื่อ มันมันแม่น เปิดเปิดเบิ่งแน่ว่าแม่นรถอีหยังบ่แม่นรถมันหลายคันนะ
เปิดเบิ่งแหน่รถเพิ่นแฮ่งแต่หลายคันอยู่
บอก อ่านอะไรเปิดอ่านให้
อืม
ไม่ต้องมีการผิดพลาดอะไรอีก
ก็อันนี้เจ้าของอยู่นอกนะครับ ต้องไว้เป็นหลักฐาน
ประกันรถเพิ่งต่อมาให้ มันออกเดือนใดเช็คได้จ้ะ
เถ้าแก่ใหม่ก็สิได้ไปซื้อ four wheel เด้บัดนี้
ไว้ถ่าย
จะมีแมคโครแล้วยิ่งสิว่าได้ซื้อ four wheel มาใส่
เออถ่าย ถ่าย
เอาใส่ถุงเหรอ
เอา
เด้อเอายังไง
เอามาไปจับไปไปเลยเอา
ถ่ายเอาทะเบียนให้เห็นแน่
อัน เอาทะเบียนกับหน้าเล่ม
เออ
นาเลมใกล้ๆกัน
หืม
ไอ้สักสำคัญ
ผู้ใดใช้ก็ได้ก็เป็นหยัง คือกันคณะ
เอารูปส่งมอบกันก็ได้เดี๋ยวจังอันหน้ารถก็ได้ดอก
เออ
เดี๋ยวมันขึ้นเทรลเลอร์กันก็ได้
ฮะ
แม่นบ่ เออยังยืนมอบมาเข้ามา
เออ
ครับวันนี้ก็หัวลากเสี่ยแม็กมาถึงแล้วครับ บริการให้ทุกอย่างครับผมต้องไปขับมันขึ้นเทรลเลอร์ให้เขาอีก เหลือเหลือครับนี่ เหลือเทรลเลอร์ยังไม่ไปครับอู้เสียดาย เอฟ ซี ไม่น่าไปซื้อร้านนั้นเลย ไปซื้อ เอ่อ ไปซื้อ ไอ้หัวยาววางหัวครับซื้อตั้งสี่สิบห้าผมบอกว่าอย่าเอาอย่าเอาร้านนั้น มันมีประวัติแล้ววางหัว เอฟ สิบเจ็ด เสียดายแทนเลยครับ ไม่น่าไปเอาเลย อันนี้พูดได้ว่าล่องรถ ให้เปิดนั่นเปิดนี่ลองมันไม่ใช่พื้นที่ครับที่เขาแค่ขอจอดเฉยๆครับ เราจะไปขุดนั่นขุดนี่ไม่ได้ของเขาครับ ฮ้อนเด้อหัวลากมาแล้ว
ที่ตรงนั้นงามจนที่แรกว่าจะเอาที่เรียน
แม่น อืม ไปนะครับมานี่ก็ติดต่อรถเสียแม็กได้ครับนี่ มีสองตัวสามตัวครับหัวลากหัวลากมีสองครับแม่เดียวอีก อ่ะพอๆกันครับไปโศกไปหมาน